สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มยอดไลฟ์สดนะคะสำหรับแม่ค้าคนไหนนะคะที่ขายของออนไลน์นะคะ หรือผ่านขายของผ่านไลฟ์สดนะคะ สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้นะคะอ่าวิธีการทำก็ง่าย ๆเลยนะคะ เพียงแค่ทุกคนนะคะเลือกวิดีโอที่ต้องการนะคะ ก่อนอย่างแรกเลยนะคะ เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะคะ อ่ะเมื่อเลือกเลือกมาแล้วนะคะ ก็เก็บไว้อย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่นะคะ พิมพ์คำว่า kmm ลบ ch ตามนี้ได้เลยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วให้เลือกลิงก์นี้นะคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ และถ้าใครนะคะที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถที่จะสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะอ่ะมาที่สมัครสมาชิกนะคะ ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่ชื่อผู้ใช้งานจะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลนะคะ สามารถใช้อีเมลที่เมย์ขึ้นมาเองก็ได้นะคะ รหัสผ่านนะคะ ง่ายๆเลยก็แค่สร้างรหัสผ่านขึ้นมาที่เราจำได้นะคะ แล้วก็ติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะ สมัครสมาชิกใช้งานได้เลยนะคะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเพื่อไปทำรายการกันได้เลยนะคะอ่ะเมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็เจออันนี้นะคะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดไลฟ์สดนะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook นะคะ เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการนะคะ ก็เป็นยอดไลฟ์สดนะคะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เลือกบริการที่ต้องการได้เลยนะคะอ่ะเมื่อเสร็จแล้ว เมื่อเลือกทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็ไป copy ลิงก์ไลฟ์สดของเรากันเลยนะคะ ขออนุญาตไปอ่ะอ่ะเป็นอันนี้นะคะ นี่นะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนไหนนะคะ ที่ขายของออนไลน์ผ่านไลฟ์สดนะคะ ก็สามารถที่จะทำตามกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เลือกปริมาณที่ต้องการนะคะ เอาเป็นสองร้อยก็พอนะคะ ค่าบริการก็อยู่ที่ประมาณสิบบาทนะคะ นี่นะคะ เวลาเฉลี่ยที่หกนาทีเองเท่านั้นนะคะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อนะคะ นี่นะคะ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการเติมเงินนะคะ ที่ก็สามารถเติมเงินตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ มาที่เติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีทั้งหมดหกช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะคะ โอนเงินแนบสลิปนะคะ True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money นะคะ แต่ละช่องทางนะคะ ก็จะมีคำแนะนำบอกให้นะคะ แล้วก็บริการของทางเว็บไซต์นะคะ ก็มีให้หมดทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทั้ง Telegram Instagram YouTube Facebook TikTok Twitter นะคะ Game Voucher นะคะ มีให้หมดเลยนะคะอ่ะแล้วมาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่ระหว่างเราดำเนินการนะคะ ใช้เวลาประมาณ หก นาทีนะคะ สำหรับใครนะคะที่ใช้งานมาแล้วนะคะ แล้วทางเว็บไซต์เกิดปัญหานะคะ เติมเงินเงินไม่เข้าแล้วทำไมหรืออยู่ๆออเดอร์ก็ยกเลิกเองนะคะ ก็สามารถที่จะมาติดต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นครั้งคำสั่งซื้อนะคะ การชำระเงินและเรื่องอื่นๆนะคะ ก็จะมีให้หมดเลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับอยู่ภายในเวลา ศูนย์ถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ในการตอบกลับนะคะ หรือใครนะคะที่ต้องการใช้แบบกรณีเร่งด่วนนะคะ ก็สามารถคลิกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น คิว อาร์ Code Line นะคะ ให้สแกนกันเลยนะคะ อ่ะต่อมานะคะช่องทางการแนะนำเพื่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่มีเพื่อนเยอะๆนะคะ เพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนนะคะ ก็จะได้รับค่าแนะนำอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ค่าคอมนะคะ อ่าและตอนนี้นะคะทางเว็บนะคะได้มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดสำหรับมือถือเรียบร้อยแล้วนะคะ ดาวน์โหลดฟรีนะคะ เพียงแค่พิมพ์คำว่า kmm ลบ th dot com นะคะใน Google Play นะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดใช้งานกันได้แล้วนะคะ อ่าและนี่ก็คือเว็บไซต์ของ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะคะ สามารถที่จะลองเข้ามาใช้งานได้เลยนะคะ สามารถ นี่นะคะ ก็จะมีคำแนะนำตรงนี้ให้เหมือนกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปดูไลฟ์สดของเราดีกว่าค่ะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะยอดไลฟ์สดนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ